สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวจะพามารีวิวอัปเดตกิจกรรมหน้านะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาให้ดูในเกมแล้วนะสำหรับรีวิวนะครับ แต่ว่าข้อมูลก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปหาข้อมูลมาให้ดูก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วตามเดิมนะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับกิจกรรมหน้านะครับ มันก็คือ Battle Rush นั่นเองนะครับ ก็มันจะมาวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา เก้าโมงนะครับ เหมือนเดิมนะ ตรงนี้มีข้อมูลมานิดๆหน่อยๆนะครับ ในเกมเขาจะบอกว่าศัตรูนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับ Yellow Type เนอะแล้วก็ตัวกิจกรรม Battle Rush เนี่ย อ่าเราต้องใช้เฉพาะทีมของเราเองนะครับ เออไม่สามารถยืมเพื่อนได้นะ ต้องจัดทีมของเราลงไปลุยเองนะ ส่วนมากศัตรูก็จะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คิดว่ารอบนี้ก็น่าจะหน้าตาเหมือนเดิมด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีไปเท่านั้นเองนะ กิจกรรมนี้ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะ เพราะว่า อ่ามันสามารถรีเลือดได้วันละครั้งนะครับ เล่นซ้ำไปหลายๆวันในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านได้นะครับ แล้วก็สูงสุดก็คือเป็นฉายาอยู่แล้วด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ Battle Rush ครั้งนี้กันนะครับ อ่าอันนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลในวิกิ เจ พี นะครับ ดูจากปกของ Battle Rush นะครับ ที่เขาพรีวิวออกมานะ มันจะเป็นรูปตัวคิวเบเล่นะครับ แล้วก็เมซาร่านะ ยืนคู่กันอยู่นะครับ แล้วก็ปกเป็นสีเหลืองๆนิดนึง ซึ่งตรงนี้มันจะตรงกับ Battle Rush ใน เจ พี นะครับ อยู่ สี่ ปกด้วยกันนะครับ ปกแรกคือของครั้งที่ หก เจ พี ครั้งที่ สิบสี่ เจ พี นะครับ ครั้งที่ สิบเจ็ด ของ เจ พี แล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบ ของ เจ พี นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น Battle Rush ครั้งที่ หก ของ เจ พี นั่นแหละ ที่ถูกดึงลงมานะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของปีปีแรกเนอะอันอันที่เหลือเนี่ยมันเป็นของปีหลังๆของ เจ พี เขาไม่น่าจะรีบข้ามเข้ามานะครับ อ่ะก็สำหรับ Battle Rush รอบนี้นะครับ นี่ไงข้อมูลที่เขาลงไว้นะครับก็คือ Mobile Suit ที่ได้เปรียบนะครับก็คือสีม่วงนะก็สอดคล้องกับที่เขาพรีวิวมาว่าศัตรูเป็นสีเหลือง สีม่วงก็จะตีได้เปรียบนะครับ ของรางวัลที่ได้นะครับเป็น Mobile Suit ระดับ เอส อาร์ นะซาคุทีไซโคมิวนั่นเองนะ เออ ก็น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะคราวที่แล้วแจก Engage Zero Income ใช่ป่ะ มันก็ใกล้ๆเคียงกันเป็นพวกแบบไซโคมิวก็มีแขนยืดออกมาต่อสาย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อืม ทีนี้มาดูข้อมูลของศัตรูนะครับว่าเราต้องสู้อะไรบ้าง อ่านี่เลยนะครับสำหรับกลยุทธ์การสู้กับศัตรูนะครับ S ของศัตรูก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มีนิวกันดั้มที่สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้นะที่เป็นตัวแรกที่เราต้องเก็บนะครับ Double Zeta ที่สามารถโจมตีได้แบบแรงนะครับ มันรู้สึกมันจะโจมตีเป็นระเบิดแบบโดนทุกตัวมั้งนั่นแหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นตัว ดี โอ นะครับที่หลบค่อนข้างเก่งแล้วก็ฮิวเลือดได้ แต่ว่าในในเซิร์ฟ global เนี่ยมันไม่ได้โหดเท่า เจ พี นะเท่าที่เราเคยเจอมานะครับ ก็อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จัดการได้ง่ายๆอยู่แล้วนะทีมชุดเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีไปศัตรูเป็นสีเหลือง แล้วก็คราวนี้ตัวสีม่วงเราน่าจะได้เปรียบ น่าจะออกมาประมาณนี้นะ ที่เหลือก็พวกตัวประกอบเฉยๆอีกสามตัวนะครับ มันจะต้องมีศัตรูมาหกตัวแหละนะ แต่หลักๆก็คือเก็บสามตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ฉายานะครับ น่าจะเป็นรูปฮามานะ ในการเคลียร์ด่าน extra นะครับ เขียนว่าอับอายกับคุณคนหยาบคาย <laughs> อย่างนั้นเหรอ อ่ะเป็นฮามาตอนใส่ชฎาด้วยนะ โอเค แล้วก็นอกจากนั้นมีของรางวัล สามพัน เพชรนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า อ่า Mobile Suit เอส อาร์ ซาคุทรีไซโคมิวนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นตัวสีม่วงสาย generic นะครับ อ่า นี่ก็คือข้อมูลนะ แล้วก็คาดการณ์ว่าถ้ามาทรงแบบนี้ศัตรูเป็นสีทอง ตู้กาชาตู้ถัดไปต้องเป็นตัวสีม่วงแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟ เจ พี กันว่าตัวสีม่วงที่น่าจะมาคือตัวไหนนะครับ เอาละครับ เราเข้ามาในเซิร์ฟ เจ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตู้กาชาที่คิดว่าน่าจะเข้ามาในกิจกรรมหน้านะ ต่อจากเจ้าตู้เซต้ากันดั้ม Hyper Mega Launcher หรือว่าเซต้ากันดั้ม เอช เอ็ม แอล นะครับ นั่นก็คือนะ มาอยู่ติดกันเลย ตัวถัดไปนะครับ นี่ชาเกียวกุ๊กนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีม่วงด้วยนะครับ อืม สอดคล้องกับที่เขาพรีวิวอีเวนต์กิจกรรมว่า Battle Rush เป็นศัตรูสีเหลืองนะ ตัวสีม่วงจะต้องเอาไปตีเพื่อชนะทางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสายดาบคู่นะครับ เป็นตัวต่อสู้ระยะประชิดนะ Close Combat นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ตัว Close Combat มีอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าจำไม่ผิดมีทิทาเนีย แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ ไอเนี่ย แบนชี แบนชีนอนนะครับ อืม นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Close Combat อีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามานะครับ เป็นเกียวกุ๊กเครื่องของชา แล้วก็คนขับชาอัสนาเบิลนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวโจมตีที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มีการปลดล็อก cap damage ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูคร่าวๆก่อนละกัน อันนี้ถ้าเกิดเราไปดูในวิกินะ ข้อมูลจะไม่ครบเหมือนเซต้ากันดั้มตัวที่แล้วเลย เซต้าเซต้ากันดั้ม เอช เอ็ม แอล นะครับ ตรงนั้นก็คือในวิกิเนี่ยไม่มีข้อมูลในส่วนของการอัพ ห้า ดาว แล้วก็ตัวนี้ถ้าไปดูในวิกิก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูในเซิร์ฟญี่ปุ่นถึงจะได้ข้อมูลครบเนอะอ่ะ ก็ชาเคียวกุ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นสาย Close Combat สีม่วงเนอะนี่ ตรงนี้มีข้อมูลของการอัพ ห้า ดาวนะครับ อย่างที่บอกในวิกิไม่มีนะ อ่ะสำหรับ skill ulti นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Beam นากินาต้านะครับ ก็คือไอตัวอาวุธระยะประชิดเนี่ยที่คล้ายๆง้าวนั่นแหละนะครับ โจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะ damage คิดเป็น ห้าร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ซึ่งสาย Close Combat เนี่ย พลังโจมตีมันจะสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยช่วยเพิ่มนะครับ cap damage นะ ให้กับ Mobile Suit ที่เป็นสาย มันจะมีเพิ่มสองสายเลยนะ เพิ่มให้กับสาย raid นะครับ อืม สายจู่โจม แล้วก็สาย Close Combat สายตีประชิดนะครับ ก็คือสายดาบกับดาบคู่นะ เป็นเวลา ยี่สิบ วิทำให้ cap damage เพิ่มขึ้นเป็น สองแสน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มี buff เพิ่มความเสียหายที่เป็น melee นะครับ เพิ่มไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิด้วยนะครับ อืม เพิ่มให้ทุกตัวเลยนะอันนี้ นะครับ ก็ถือว่า buff damage ค่อนข้างดีนะครับ buff ให้เพื่อนเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันจะ buff เฉพาะตัวที่เป็นสายดาบกับสายดาบคู่นะ ตีประชิดนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของการอัพ Transcendent ห้า ดาวนะครับ เริ่มมาเนี่ย ก็จะได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ Beam Damage นะครับ ความเสียหาย beam เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เพิ่มเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือมีมีเกรด อี เอ็กซ์ ฟื้นฟูมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ เกรด อี เอ็กซ์ ครึ่งหลอดนะครับ แล้วก็ จะมีการเพิ่ม cap damage นะครับ สองแสน ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือในส่วนของการอัพ Transcendent นะครับ หรือว่าอัพดาว ห้า นั่นเองนะครับ เออ ลืมบอกไปว่าความรุนแรงแล้วก็การ buff ที่เพิ่ม beam damage เนี่ย อ่า น่าจะขึ้นอยู่กับ เลเวลของ skill ด้วยนะ นั่นก็หมายถึงว่าจะอยู่ที่จำนวนการกดซ้ำนะครับ บั้งนะ ต้องบั้งเยอะๆ ถึงจะ ได้ buff beam damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ damage จะแรงขึ้นนะครับ อืม ตรงนี้ต้องกดให้ครบ ห้า บั้งก็คือกด สามหก ตัวนะครับ มาดูในส่วนของ skill ที่สองไอ้ skill ต่อนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เร่งเกรด อี เอ็กซ์ ขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้ได้เกรด อี เอ็กซ์ เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ ปลดล็อก Beam Rifle นะครับ เพิ่มความเสียหายระยะประชิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำ damage ได้เป็นเวลา ยี่สิบ วิ อ่า ตรงนี้ก็คือเมื่อทำ damage ได้นะครับ อ่า damage ระยะประชิดจะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ stack ได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง เอ้ย stack ได้ถึง สิบ ครั้งนะครับ ก็คิดรวมแล้วน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าน่าจะต้องฟาดรัวๆอยู่เหมือนกัน ต้องไปดูอาวุธมันก่อนว่ามันมันรัวขนาดได้ถึง สิบ ฮิตหรือเปล่า นะ แล้วก็มันจะตีโดนหรือเปล่าอีกเรื่องนึง เพราะว่าเท่าที่เห็นนี่ มีความแม่นยำมา ยี่สิบห้า เองนะครับ อ่ะ อีกอันนึงของ skill ที่สองนะครับ ก็คือ ฟื้นฟูเกรด อี เอ็กซ์ ขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำ damage ได้ อ่า ตรงนี้ตัวนี้ก็คือเน้นเรื่องการทำ damage ได้เลยนะ คล้ายๆ คล้ายๆคิวเวเล่เหมือนกันนะ ที่แบบทำ damage ได้แล้วก็จะได้ไอในส่วนของการหลบและความแม่นขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมประมาณนั้น อ่า นะครับ มาดูในส่วนของอาวุธนะ โอ้ ตัวนี้นะครับ อาวุธนี่เป็น เอส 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 เลย แน่นอนเพราะมันเป็นอาวุธ อ่า ระยะประชิดนะครับ อาวุธที่หนึ่งคือ beam นากินาต้านะครับ เอส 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 Plus นะ หนึ่งฮิตคูณสองนะครับ ความแม่นยำหนึ่งร้อยห้า เป็น beam หมดเลยอาวุธนะครับ แล้วก็อาวุธที่สองก็เป็น beam นากินาต้าเหมือนกัน เหมือนกับอาวุธแรกเลยนะครับ ก็คือตัวง้าวนั่นแหละนะครับ แล้วก็อาวุธที่สามจะเป็น beam rifle นะ ความรุนแรงระดับ A ลบนะครับ อืม แม่นยำหนึ่งร้อยห้า สามฮิตคูณหนึ่ง คือจำนวนฮิตไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ pilot บ้างนะครับ สำหรับ pilot นะครับ นั่นก็คือชาอัสนาเบิลนั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของพลัง โอ้ เดี๋ยวนะ ค่า range กับค่า melee นี่พอๆกันเลยนะ แต่ว่าเด่นในเรื่องของ reaction นะครับ reaction นี่คือปฏิกิริยา เอ๊ะ ทำไมไปเน้นเรื่องหลบ ในเมื่อ mobile suit มันเป็นเน้นการตีนะ เออ ค่อนข้างไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ย <laughs> คือจะตีก็ตีไปเลย มาเน้นเรื่องหลบอีก อ่ะ แต่เดี๋ยวมาดูก่อน อาจจะมี skill ที่ดีก็ได้นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็นสีม่วงนะครับ ตรงนี้ค่า melee จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสร้างความเสียหาย อ่ะ สอดคล้องกับหุ่นเหมือนกัน ก็คือเมื่อทำ damage ได้นะครับ melee เพิ่ม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ stack ได้ สิบ ครั้งนะครับ โอ้ ตรงนี้ถือว่าเยอะนะ เยอะแล้ว ถ้าเกิด ถ้าเกิดติดหมดนะ อ๋อ มันมาสอดคล้องกันตรงนี้เอง อ๋อ แล้วก็ skill ที่สองนี่ เพิ่มความแม่นยำนะครับ อ่า มาดูก่อน เมื่อขับ mobile suit ที่มี category สงคราม หนึ่ง ปีนะครับ ตรงนี้ก็ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น Red เอ็ม เอส นะครับ ก็คือเครื่องที่ทาสีแดงไม่ใช่ Attribute แดงนะ เฉพาะเครื่องทาสีแดงนะครับ ตรงนี้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ ก็คือได้จากคนขับ ยี่สิบ ได้จากหุ่น ยี่สิบห้า นะครับ รวมแล้วเป็น สี่สิบห้า หุ่นตัวนี้จะเน้นเรื่องการโจมตีเลยนะ เท่าที่ผมดูนะครับ เพราะว่าทั้งคนขับแล้วก็หุ่นเนี่ย ไม่ได้มีความสามารถในการหลบหรือว่าต้านทานอะไรมากมายนะ ก็คือมาเพื่อเน้นตีอย่างเดียว น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ตีเก็บ damage นะครับ อืม อาจจะเอาไว้เล่นพวกกิจกรรม clan battle แบบคราวก่อนเนี่ย <laughs> นะ ที่แบบศัตรูแพ้ทางพวกตีประชิด อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เน้นเรื่องการหลบนะครับ เน้นเข้าไปฟาดอย่างเดียวเลยล้วนๆ แล้วก็มีอาวุธสองอย่างก็คืออาวุธที่หนึ่ง beam นากินาต้าหนึ่งกับสองนะครับ ที่จะเน้นเรื่อง damage ตรงนี้ ส่วนอาวุธที่สามมันเป็น beam rifle ซึ่งไม่น่าจะสอดคล้องกับหุ่นเท่าไหร่ แต่ก็คงจะมาเป็นแบบจังหวะถอยออกอะไรแบบนี้เนอะ อืม โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ